ตอนนี้ผมอยู่ที่ Notting Hill ครับ ดูบ้านหลังนี้สิครับ น่ารักไหมครับ แต่ Notting Hill อะไรวะ แดดจัดขนาดนี้ แล้วผมบอกเลยนะว่าใครที่กำลังมองหาบ้านแถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ย จะต้องมี 20 ล้านขึ้นไปละ หลังนี้ที่ผมจะพามาดูเนี่ยสร้างได้ในราคา 7 ล้าน และเด็ดไปกว่านั้นคือ ติดทะเลสาบอีกด้วย อยากดูแล้วยังล่ะ ตามมา ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ชุดาภานั่นเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของชุนะ
เอาไว้เขียนบททำงานเลือกละคร
สิ่งที่ชุทำเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากบ้านหลังนี้ครับ ซื้อบ้านหลังนี้ซึ่งเขาประกาศขายไว้ใช่ป่ะ
ใช่
ซึ่งแบบโหสุดยอดมากเลย
ทำเลมันดีมาก
แต่สิ่งที่ชุทำก็คือทุบมันหมดเลย
ค่ะ
เหลือเสาแค่4ต้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ซึ่งหลังนี้เนี่ยนะเราก็เลยได้มีการมาปรึกษากันว่าเราจะดีไซน์เป็นยังไงแล้ว
ค่ะ ใช่
โจทย์ของชุคือชุอยากได้บ้านที่มันเป็นเหมือนบ้านตุ๊กตา
ใช่
สวนอังกฤษของชุเนี่ยมันมายังไง
อยากได้อะไรที่มันสดชื่น อยากได้ดอกไม้ อยากได้อะไรที่มันน่ารัก แรกเลยที่เลือกคือกุหลาบ แล้วดูก็เอาไปซ่อนไว้ตรงนี้ แล้วนางก็ออกดอกตลอดเวลา
ถูกต้องก็แดดมันจัด
บนนี้หลายพันมาก
Mix Plant 1 กระถางแล้วเราก็จะเอาหลากหลายมา
ใช่ หางกระรอกมีนู่นมีนี่มีนั่นหลายๆอันรวมกัน
อันนี้เบญจมาศเงิน Forget Me Not แล้วก็คุมโทนด้วยตัวนี้แหละฮะ Silver Button เนี่ย อันนี้เป็นต้นไม้ที่ผมแนะนำแทบทุกคลิปเลย แมทกับสีหลังคามาก แล้วก็บ้านที่เราเลือกให้ประตูเป็นสีดำ
ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นโทนขาวแม้กระทั่งกระเบื้อง ผมเป็นคนดีไซน์ว่าประตูมันจะต้องใหญ่มาก แล้วก็เป็นสีดำเพื่อให้มันเข้ากับสเกลบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะลดทอนด้วยสีขาว
ใช่ค่ะ โคตรแพงเลยค่ะ เอาบานเท่านี้เอาเท่านี้เท่านี้
ยอมแพงแต่ตรงอื่นประหยัด เราเริ่มจากห้องนี้ก่อนเราคุมโทนนะครับด้วยกระเบื้องขาวดำ
ค่ะ ค่ะ
แมทกับประตูสีขาวดำและเราหยอดสีมานิดเดียวก็คือสีของไม้ธรรมชาติ
ตอนแรกก็กลัวว่าแบบอุ้ยบ้านสีดำเยอะประตูดำมันจะยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชอบลายดอกหวานๆรูปภาพก็ดำ
อยากจะหวานแหวว อันนี้เท่าไหร่
แพงมาก ราคาตอนนี้หลายแสนมาก
ดูออกใช่ไหมว่าเป็นแมวเหมียว
<laughs>
สวยมากนะ
ศิลปินคนนี้โอ้โหยิ่งแพงใหญ่เลยค่ะเพราะอันเนี้ยราคาประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ฮะ มึงได้ฟรีมึงก็บอกเขามาเถอะ พูดถึงการคุมโทนในห้องนี้อยากให้ดูผนังนี้สักนิดหนึ่งวัสดุที่เรามาตกแต่งมาทรีตผนังเนี่ยมันเป็นไม้ SPC
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นของเชอร่ารูปแล้วเนี่ยมันเนียนเหมือนไม้จริงเลยนะชูอยากจะโชว์ห้องเด็ดแล้วล่ะ
ค่ะ เหรอ โอเค
ตามมา และนี่ก็คือห้องริมน้ำนะครับเป็น living room ที่แบบว่าสุดยอดมากชุ
ค่ะ
เธอทำได้ยังไงเธอมีบ้านริมน้ำอยู่เลียบด่วนในราคานี้ตัวโครงสร้างบ้านเนี่ยที่ทำไม่รวมพวกของตกแต่งเนี่ยประมาณ
ใช่ 2 ล้านกว่าบาท
อันนี้คือสีหลักเลยที่เราเริ่มต้นคือเราคุยกันว่าเราจะใช้ผนังที่มันแตกต่างโดยใช้เป็นการก่ออิฐ
ตอนแรกก็กลัว เพราะโดยปกติจะเป็นคนที่แต่งบ้านสไตล์ modern ก็จะหนักไปทางขาว เล่นสีไม่เป็น
ต้องขู่กันอยู่พักใหญ่ แต่เราก็บอกเราโยนสีไปหลักๆ ไปแค่กำแพงเดียวแล้วเป็นสีของ Jotun นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยสวยมากแล้วมัน
สวย
match กันกับสีของธรรมชาติด้านนอก
ใช่
เราเลยเลือกสีนี้เป็นสีหลักสำหรับห้องนี้
ค่ะ
แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็คุมโทนให้มันอยู่ในเทา
อ่า
โอเค สีขาวเป็นหลักอยู่แล้วแต่ขาวที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นขาวของ Jotun อีกรุ่นหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ขาวแบบ bright สว่างมาก
อ่า
จะเห็นว่าผ้าม่านที่ชุใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นผ้าม่านโทนสีเขียวเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นผ้าม่านสองชั้น
ค่ะ
จาก
PASAYA
ผ้าม่าน PASAYA เท่านั้นที่ผมแนะนำ
คือมันสวยมากอะสัมผัสแบบแล้วก็กรองแสงได้ดี
และ
คือไม่น่าเชื่อว่าดูเป็นบางๆเงี้ย แต่ปิดมาคือสนิทเลยนะ
ใช่
มืด
ถ้าเกิดเราอยากจะไปเลือกแล้วจำสีไม่ได้เนี่ยไปที่โชว์รูมแล้วบอกว่าที่พี่ดุ๊กใช้ที่บ้านพี่ชุและโชว์รูมของเขาเนี่ยนอกจากจะอยู่ที่สยามพารากอนแล้วตอนนี้เขามาเปิดโชว์รูมที่ตรงใกล้ๆบ้านเราด้วยชุ
ค่ะ จริงเหรอ
พรหมนาถตรงติดกับแฟชั่น
ผ้าม่านสวยมาก
คุณภาพผ้าสวยทำให้บ้านเย็นปลอดภัยเพราะว่าไม่มีสารพิษต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้แหละฮะน่าจะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้คือเป็นห้องที่สามารถลุกขึ้นมาชงกาแฟอุ่นอาหารได้สังเกตว่าเขาไม่มีเตาแก๊สนะเพราะว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
<laughs> เขาไม่ทำกับข้าวพื้นไม้เนี่ยนะครับเป็น
ใช่
SPC ที่
เชอร่า
หลอกความรู้สึกเราว่ามันเป็นไม้อ่ะอันนี้ของเชอร่า
ใช่ ของเชอร่าค่ะ สวยมาก
คุณสมบัติเขาก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องปลวก
ใช่
แล้วอยู่ริมน้ำต่อให้น้ำทะลักเข้ามาก็ไม่เป็นไร
<laughs>
และสีมันทำให้บ้านอบอุ่นมากเลย
อ่า
สามารถที่จะปูพื้นก็ได้กรุผนังก็ได้ทั้งแข็งแรงทนทานคุณภาพดี
ค่ะ อืม
พามาดูห้องน้ำเขาหน่อยห้องไม่ได้ใหญ่มากเราก็เลยทำหน้าต่างใหญ่แบบว่าให้เห็นน้ำไปเลยและแนะนำเพื่อนนะว่าเวลาอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำนะก็กรุณาปิดนะอย่าเปิดไว้แบบนี้เดี๋ยวคนพายเรือมาก็จะตกใจ
แต่เปิดก็ดีนะ
เอาเลยเอาเลยสีที่ใช้อันนี้นะครับคือสีช็อกโกแลตแล้วก็ผ้าใบที่เราเลือกคือสีครีม
ค่ะ
ห้องนี้คือห้องนอนหลักของชูเอาจริงๆแล้วเราต้องยอมรับความจริงว่ามันยังไม่เสร็จ 100% ความที่ห้องนี้ชูไม่ยอมกรุผนัง
ก็กูมันแพง
เพื่อให้งบยังคงอยู่ในไม่เกิน 7 ล้านแล้วก็แก้ด้วยกันงั้นกรุหัวเตียงนะชู
<laughs> เออ
หลอกล่อตั้งนานว่ามันมีฟังก์ชัน
อืม
คือกรุแบบนี้แล้วก็เอาปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์อะไรต่างๆทำร่องไว้เก็บของแต่มุมนี้สิน่ารักเป็น
มุมนี้ชอบมาก
bay window
ค่ะ
คือพอมีเสาบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าชุขยายออกไปได้สักนิดนึงใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็ทำหน้าต่างมาแค่ระดับนี้เพื่อที่จะได้ทำ
เออใช่ค่ะ
bay window ข้างล่างเก็บของได้อีก
ใช่ เก็บของได้
เข้ามาดูห้องนี้เป็นห้องที่จะให้ลูกน้องเข้ามานอน ซึ่งบรรยากาศเหมือนโฮสเทล แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางที่จะออกไป
ห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็แน่นอนผ้าม่านPASAYAสีนี้นวลตามากเลยเนาะ
นวลทำให้ห้องแบบว่าดูสะอาดสวยงามมาก
ใช่ครับมาไปเลย
วิว
และที่สำคัญคืออารมณ์ของบ้านนี้ดูมุมมองสิเนี่ยห้องนี้แบบโอ้โหโคตรสวย และนี่คือไฮไลท์ เฮ้ยเธอมีระเบียงริม lake อ่ะ
ใช่ไม่ใช่มีแค่นี้นะ
คือ
มีอาหารปลา
เอา
ดูต้องลอง
จัด นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหชุ นิสัยไม่ดีกล่องอาหารปลาก็โอเคแต่ดูที่ตักสิ
ก็ทั้งบ้านเนี่ยมันคุมหมดแล้วอ่ะ
แล้วมึงจะคุมอันนี้ให้คุยกันไม่ได้ไง
ยังหาซื้อไม่ได้
มีปลาอะไรบ้างอันเนี้ย
มีปลาตะเพียนมีปลานิลมีเต่า
นี่เขาเหมือนเขารู้เลย
ถูกต้อง
เอาเลยป่ะ
เอาเลย
กินนะลูก
ไม่ใช่อันนี้สวยๆหรอ
ฝันของหลายๆคนนะ
ค่ะ
อยากมีบ้านริมน้ำนะแล้วก็ที่สำคัญคือดันเป็นบ้านริมน้ำที่อยู่ตรงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราคือเข้าซอยมาแค่300 เมตรวันนี้ ดุ๊กปรับให้ มาปรับให้บ้านชุ และเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเลยแหละยังไงก็ลองหาไอเดียจากคลิปนี้แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมเชื่อว่า คุณทำได้